อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องปองปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ สาวแหล่นำโชคเกษมชัยโอ้ยเกษมชัยมันนะวะ สากว่าไทยพี่น้องเกษมชัยนำโชคเกษมชัยใช้ขึ้นลอยฟูเฟื่องนำโชค
ใช่ครับ
โอ้เศร้าป่วยไหมล่ะว่าไทยบ่กระถือเสียดหน้าเสียดหลังเนาะ <laughs> เอาเมื่อนี้ตามหมายกำหนดการที่ปู่นาคว่าจะปล่อยเลขปู่อายตนะมาเข้าความฝันมาบอกปู่
ครับ
อ่าแต่ว่าก่อนสิไปฮอดพุ่นกะสิเล่าความอ่าเรื่องเงินห้างเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องป้องไปก็สิเห็นได้ว่าปู่นาคเอาเงินห้างมาทำพี่น้องทั้ง อ่ามุกดาหาร อ่าลูกศิษย์ลูกหา ทั้งมุกดาหารได้นำเงินห้างมาให้กับอีพ่ออีแม่มานะเมื่อวานเลยก็ได้มานั่งทำพิธีให้ก็ได้เลขอ่า เจ็ดแปดสามนะพี่น้องเนาะ อ่าได้เลขเจ็ดแปดสาม พี่น้องป้องปายทั้งหลายก็ได้เห็นก็ได้หูกันประสุคนแล้วบ่ได้เหลือตัวเลขสุดท้ายที่ปู่นาค ตั้งใจไว้ว่าวันที่สามสิบสิบอกพี่บอกน้องเพราะว่าเป็นเลขความฝัน ปูอายตนะมานิมิตให้ปู่นาคได้ฝันตอนช่วงที่บ่ค่อยสบาย นะ นิมิตของปู่น่ะปู่เคยลงไปเล่นน้ำยังไงก็ไปยังสั่นไปหาเล่นน้ำเล่นในแต่ว่าการลงทงลงทางของปู่ในครั้งนั้น เพิ่นเฮ็ดให้เห็นป่ามีแต่ป่าตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปู่ได้ป่าตัวใหญ่ๆทั้งซ้ายหอบเอาปลาดุกใหญ่ทั้งขวาหอบเอาปลาคอใหญ่ ทั้งสองตัวไปอยู่ไสก็หอบเอาได้แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปู่นาคก็บ่ได้ตีใส่อย่างหลายนะเพราะว่าฝันแบบนี้ปู่นาคเคยฝัน อ่างวดก่อนๆเห็นว่าปู่นาคว่าได้ไปสร้างเอาป่าแม่นบ่ป่าตายแม่นบ่มันออกศูนย์เจ็ดแม่นบ่
ครับผม
ปู่นาคก็ไปตีใส่พุ่นเจ็ดหนึ่งพุ่นว่าเจ้าของได้ป่าตัวหนึ่งกับตัวน้อย นะแต่งวดนี้ ฝันแบบนี้มันน่าจะบ่พลาดเพราะว่าป่าทั้งนี้ป่าป่าหนังใหญ่เนาะ
ครับ
อ่าป่าหนังใหญ่ตัวบักใหญ่ก็แสดงว่าตีว่าเป็นแปด ทั้งนี้ก็ตีเป็นเจ็ดปู่นาคก็เลยตีใส่แปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
แปดเจ็ดบ่ครับปู่
อ่าแปดเจ็ดเลขปู่อายตนะความฝันปู่นาคเขียนไว้ให้พี่ให้น้องแล้วนี่ ครับ
ครับ โอ้ บัดนี้มาตรงกับ
เออปู่นาคบอกเลยว่ามันบ่ไกลกันได้กับเลขเงินห้างนั่น
บ่ไกลกันกับปู่นาค ครับ
ที่จริงแล้วถ้าบ่มีเงินห้างมาเฮ็ดปู่นาคตั้งใจจะปล่อยแปดเจ็ดตัวเดียว อ่านี่คือความในใจของปู่นาค อ่าปู่นาควันนี้ตั้งใจว่าจะปล่อยแปดเจ็ดตัวเดียวแล้วไม่ปล่อยตัวใดอีกเลย
ครับ
อ่าบังเอิญว่าเพิ่นเอาเงินห้างมาให้เฮ็ดก็เลยจำเป็นต้องได้ปล่อยควบคู่กันส่วนเลขไหกระดูกกับพี่น้องมาพิจารณาเอาเด้อ อ่าไหกระดูกนะเพราะว่าปู่นาคไปเป็นคนไปเฮ็ด นะปู่นาคเป็นคนไปเฮ็ดแต่ว่าตัวนั้นปู่นาคยกคุณงามความดีให้เจ้าของบ้าน ให้เจ้าของบ้านให้เจ้าของเงินเจ้าของซ่านเจ้าของบ้านเจ้าของซองเพิ่น อ่าส่วนปู่นาคแล้วคำมันเข่าปู่นาคก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลในความกันสร้างเนาะอ่าปู่นาคอ่าก็ให้พี่น้องปองปายเฮากลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆถ้าพี่น้องปองปายมักกะ
ครับ
จัดไปแต่ว่าส่วนเลขที่ปู่นาคเฮ็ดอยู่ในลานธรรมแล้วมีเลขเงินห้าง เจ็ดแปดสามนะพี่น้องเด้อ เลขนิมิตของปู่ตอนปู่บ่ค่อยสบายนะ นะเพิ่นก็มาฝันมาพาลงไปหาเหรียญน้ำเหรียญในไปหอบเอาตะป่าพี่น้อง หอบเอาป่าทั้งสองตัว ซึ่งป่าทางด้านซ้ายสิเป็นป่าหนังทางด้านขวาสิเป็นป่าคอใหญ่ ซึ่งมันอัศจรรย์ไปใช้กับพ่อตะป่าหอบเอาตะป่าสองตัวนี้ หอบเอาตะป่าสองตัวนี้ซึ่งมันไปมันปกติเขามันเป็นตัวเดียวมันบ่เขาก็สิได้หอบเอาตัวเดียวแต่ว่าในเพิ่นเทศแล้วเห็นเลยว่าอันนี้คือป่าหนัง
ครับ
ป่ามันหมายถึงแปดถ้าป่ามีเจ็ดก็หมายถึงเจ็ด หอบเอาทั้งสองตีนสองมือ หอบเอาดีใจหลายได้ป่าหลายพี่น้องนะก็เลยว่าบ้าเลขวันนี้พอมาบอกกุงซีนี่แสดงว่ามันจะต้องเป็นแปดเจ็ด ปู่นาคตีไว้สนั่นแปดเจ็ดเจ็ดแปด เออผู้ลางคนวัดปู่บ่เอาสามตัวเพราะนี้นิมิตของปู่นาคจะไม่มีสามตัว แต่ย่ำใดได้แต่สองตัวเท่านั้นนะเลขสามตัวคณะอีหลีคือปู่ต้องทำพิธียังไม่ได้
ครับ
นะก็คือจังสี่แหละก็คือจังเฮ็ดทำพิธีได้เจ็ดแปดสามนี่แหละจังสี่แหละเพราะว่านิมิตของปู่แล้วว่าปู่สีเวทอย่างส่วนมากปู่สิได้เลขสองตัวคันได้เลขสามตัวอีหลีนั่นส่วนมากคันมันเข่ามันเข่าเต็มๆเลย ซึ่งแปดหกเจ็ดงวดบางหันเนาะเข่าเลขปูงวดก่อนพูน
จ้าปู่
ครับ
พี่น้องจำได้ปู่เอาเงินห้างเฮ็ดบอกคือจังไหนจำบ่ได้บอกเข่าทั้งสามตัวเต็มๆอ่าเป็นได้แค่ว่ามันย้อนหลังมาปู่นาคก็เลยว่าเอาสร้างหัวหามันถอสิเลขน้ำหนาเลขย้อนหลังก็สร้างมันมันผ่านไปเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหัวซ่ามัน
ย้อนหลังครับงวดเดียว
แต่ว่าวันนี้หมายมันปั้นมืออีหลีก็คือเลขแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าปู่นาคได้หอบเอาหอบเอาหอบเอาบ่แม่นหอบธรรมดา หอบเอาปลามีแต่ปลาตัวใหญ่ๆอุ้มใส่ทั้งข้างแนบข้างไป
ครับ
อ่าได้คักได้แน่พี่น้องนะ
ปลาค่อบ่ครับปู่
บัดนี้ อ่าทั้งปลาคอทั้งปลาปลาใหญ่ๆนะ
ครับ
ปลาหนังใหญ่ครับมันเขาว่าปลาดุกยักษ์หรือปลาสวายอย่างเสีย
อ๋อ ครับ
อ่าเป็นปลาสวายหรือปลาดุกยักษ์ปลาใหญ่ๆเสียหอบเอาทั้งสองตีนสองมือมันก็เป็นปลาตัวน้อยดีเกษมใช่
ครับ
นะปู่นาคก็ว่าโอ้ดีใจขนาดออกมาจากในนิมิตในความฝันแล้วเราก็ยังดีใจอยู่เคยฝันนิมิตจังซี่แล้วมันมันมันบ่เคยพลาด อ่าคันมันพลาดคือเขาตีความฝันบ่ถึงแต่วันนี้เพิ่นเฮ็ดให้โจงแจ้งพ้น เฮ็ดให้จ้องปลาหนังคือปลาหนังปลาเจ็ดคือปลาเจ็ดจังซี่
ครับ
อ่ามันบ่ได้คือวันนั้นวันนั้นนั่นปลาตาย อ่าปลาตายไปจังได๋ซ่าว่าแต่ปลาตายแต่ว่าบ่ได้ปลาคอใหญ่ตัวนึงเห็นบ่นั่นบ่ ปู่นาคก็ตีใส่เจ็ดนึงนั่นน่ะมันบอกศูนย์เจ็ดนั่นน่ะเห็นบ่นั่น แต่ว่าวันนี้นี่ มันบ่มีป่าตายมีแต่ป่าเป็นหมดแต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆป่าทางด้านซ้ายก็มันป่าหนังป่าทางด้านขวาก็มันป่าเจ็ดมันก็เลยตีง่ายว่าแปดเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเอาคันพี่น้องป้องปลายผู้ใดมากกะจัดไปเด้อพี่น้องบ่มากกะผ่านไปให้พิจารณาเอาเพราะว่าปู่นาคมีเลขอยู่ทั้งหมดสามชุดแต่ชุดนั้นปู่นาคยกคุณงามความดีให้กับเจ้าของบ้านได้แก่หมายเลขศูนย์หกห้า
ครับ
กับห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์หกห้ากับห้าศูนย์สอง ผู้ผู้เจ้าของไห้นั่น อายุเจ็ดสิบปี
ครับ
อ่าอยู่หันเนาะพี่น้องพิจารณาเมื่อว่า ศูนย์หกห้ากับห้าศูนย์สองกับผู้ที่มาบอกปู่นาคเจ้าของให้นะผู้เพิ่นเป็นเจ้าของกระดูกอายุเจ็ดสิบปี พี่น้องตีไปปู่นาคบ่ได้เอาลงกระดานเด้อ พี่น้องมาพิจารณาเอาส่วนที่ปู่นาคเอาลงกระดานคือปู่นาคทำเงินห้าง ซึ่งเงินห้างนี่เลขแปดสามนี่ขึ้นก้อน
แปดสามเป็นก้อนครับ
ขึ้นก้อนขึ้นอยู่ใสขึ้นอยู่องค์ปู่โสธร
ครับ
แล้วก็อยู่เงินอยู่ตัวเงินที่อยู่ตัวทั้งขอบทั้งล่าง อยู่ทั้งขอบทั้งล่างสิเป็นแปดสามอยู่ทั้งตีนปูก็เป็นแปดสาม อ่าก็เลยว่าเอ้ยมันก็ตรงกันส่วนไปกับแปดสามแต่เลขเจ็ดมาตัวสุดท้ายหมูตัวใหญ่ๆอยู่ทั้งหัว พี่น้องเบิ่งก็ได้นะอยู่ในหันตะปู่นาคถือกินน้ำหอมบ่ได้ อ่ามันเมื่อยมันเพี้ยเขารอดปู่นาคเป็นโรคภูมิแพ้ จึงพยายามเอาออกไปได้ใช้เกษมใช้เจ็บเอาไปยัดไว้สูงๆอายุเพราะตัวหมายตัวเลขนี่เอาไว้ต่ำบ่ได้
แสดงว่างวดนี้ก็คือ เลขระหว่างเงินห้างกับเลขผู้ฝันนี่
ปู่บอกได้ว่าตัวเดียวกันเลยป่ะ
ตัวเดียวกันนะครับ
อ่าเพียงแต่แค่ว่าให้ไปสลับเอาปู่บอกไว้เป็นเกินๆเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าเลขตัวนี้มันหมังไว้แต่โดนแล้วความตั้งใจวันที่สามสิบยังไงก็ต้องปล่อยแปดเจ็ดตัวเดียวเมื่อวานถ่าจะเจ้าของเงินห้างเขาเจ้าอยู่ขึ้นว่าเขาเจ้าสิบ่มา อ่าขึ้นว่าเขาเจ้าสิบ่มาว่าจะได้บ่มาเมืองใดมืออื่นก็จะต้องได้ปล่อยเลขแปดเจ็ดตัวเดียวบังเอิญว่ามาแล้วก็เลยได้เฮ็ดให้เพิ่นซึ่งก็มากะเขาเจ้าก็บ่ได้เตรียมหยังมาเนาะเฮาก็สวดสิมาทำพิธีก็ดีว่ามีแม่บายศรีมานำอยู่พากันมาเฮ็ดบายศรีคราวเดียว อ่าของทุกอย่างเขาก็เตรียมไว้แล้วอยู่ทั้งนั้นทำไว้ถ่าเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่รู้จัก นั่นล่ะก็เลยให้พี่ให้น้องเห็นได้รับเห็นได้รับพูดรับทราบว่าณเวลานี้ปู่นาคปล่อยไปแล้วคือเจ็ดแปดสาม อ่าพร้อมด้วยแปดเจ็ดนะพี่น้องก็ให้พี่น้องป้องไปไปพิจารณาเบิ่งเด้อ
สุดท้ายท้ายสุดมาครับปูนี่โค้งสุดท้ายเบิดแล้วนะครับวันที่หนึ่งเมษายน
เบิดแล้ว อ่าสุดปานจกคก
ครับ
อ่าสุดปานจกคกเฮ็ดจะได้ก็บ่มีอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเฮ็ดจะได้ก็บ่มีอีกแล้ว อ่าเพราะว่าความฝันนี่มันมันมันสิอยู่จังซี่ตลอดนะพี่น้องสิอยู่จังซี่ตลอดนะของปู่นาคสิอยู่จังซี่ตลอดคือวันนั้นฝันแล้วก็ฝันเลย
ครับ
บ่ได้กลับมาฝันอีก นะ บ่ได้กลับมาฝันอีกเพียงแต่แค่ว่าปู่นาคเป็นคนตีเลขบ่เคยแม่น นะคันเวลาแม่นคันเวลาสิแม่นอีหลีกันนั่งจับจับเข้ากับเขารถเวลาเพิ่นให้เป็นปริศนาเนี่ยคือว่านั่นน่ะคือผู้ว่าน่ะป่าตายป่าอีหยังมันสมาสิตายหลายคักแน่แท้ ป่าอีหยังมันก็ตายหลายคักแน่แต่ผู้ว่าเนาะ
ครับ
ซ่าเอาได้ป่าคอใหญ่กับป่าน้อยเพราะยังไปตีใส่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหมดเลยบ่นั่นน่ะ ป่าตายเพิ่นบ่ได้ว่าเอาเด้ อ่ามันก็เลยเป็นศูนย์เจ็ดเห็นบ่น่ะโอ้
ตายคือศูนย์เนาะปูเนาะ
ตายคือศูนย์ อาจจะว่าปู่นาคว่าบ้า ว่าคือจังอันนั้นแทงวดนี้มันบ่มีปลาตายพี่น้องมันบ่ได้ตียากเลย
ครับ
เพราะได้ห่อปลาสองตัวเท่านั้นอ่าได้แก่ปลาหนังกับปลาเก็ดอ่ามีอยู่สำนันปลาหนังกับปลาเก็ดมีอยู่สำนันว่าต่อไปอ่าปลาหนังกับปลาเจ็ดปลาหนังก็ได้แค่แปดน้ำพุทธว่าเนาะมันเป็นปลาปลาจะได้ก็เป็นแปดแต่ขันปลาเจ็ดเนี่ยก็ได้แค่เจ็ดนะเห็นบ่มันก็ไม่ได้ตีอย่างยากก็ตีแปดเจ็ดตัวเดียวเท่านั้น
ครับ ครับ
อ่าแปดเจ็ดเท่านั้นก็คือไม่ได้เฮ็ดอีหยังหลายอ่าไม่ได้ทำอีหยังหลายอ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องปลายยำให้แหลกแตกที่ปูนากะหวังว่าเลขแปดเจ็ดเนี่ยอ่าสี่อ่ากู้สถานการณ์บ้านเมืองขึ้นมาได้
สาธุครับ
เออเพราะว่ามังเสียเหลือเกินผู้นาคมังแม่นบ่มีผู้ใดเห็นอีหยังก็สิปล่อยแปดเจ็ดตัวเดียวโคโลซ้ำนี่ให้พี่ให้น้องป้องไปให้ป้าให้ลุงเพิ่นได้เห็นเนาะ
ครับ
เอาบัดนี้พี่น้องป้องไปทั้งหลายกะผู้เขามารับชมรับฟังแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้เด้อแคปหน้าจอเอาไว้ว่าปู่นาคปล่อยณเวลานี้คือเลขเงินห้างเจ็ดแปดสามพี่น้องเลขปูอายตนะมาเข้าความฝันปูนาคพาไปเล่นน้ำอะได้แปดเจ็ดตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องมักกะจัดไปขัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะเอาเพราะฉะนั้นแล้วปูนาคก็ขออาราธนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายตลอดถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เทพภูมิเทวดาทั้งหลายจงมาอำนวยไว้ใช้ให้พี่ให้น้องของปูนาคทั้งหลายจงเป็นผู้โชคดีในวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาสามโมงค่อยๆย้อนไปหาสี่โมงกับพี่น้องทั้งหลายให้ชัยโยชัยโยโหฮิวปีบดังๆพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสาธุ
สาธ
โอเค
ครับเอา
อันนี้ไว้ให้หัวหน้าเบิ่งเด้อ
ครับปูทำนิ่งนะครับ
อืม
ปูได้มากล่องครับ
เอาไว้
ปูปูปูผมกดด้วยปูนะปูกดไปแล้ว
เออก็พูดถึงกินน้ำหอมแล้ว
แต่ว่าปูแผ่เลยเหรอ
แท้ยอมพูดถึงแท้แท้น้ำหอมมันบ่ได้เลยนะ